สวัสดีค่ะพบกับแม่เพลินดูดวงนะคะ วันนี้มีไพ่หนึ่งสำรับนี้นะคะ เป็นแรนดอมนะคะ เป็นเล่าเรื่องราวไปแล้วกันนะคะนำไปปรับใช้อาจจะตรงได้ไม่ตรงได้นะคะอ่าติดตามแม่เพลินไว้ด้วยนะคะ เขาจะทำอย่างไรกับความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะจ๊ะเขาคนนั้นที่เราถามถึงตั้งจิตดีๆนะคะ เขาคนนั้นจะทำอย่างไรกับความสัมพันธ์ของคุณกับเขา อันดับแรกขอดูสถานะความสัมพันธ์ก่อนว่าเป็นอย่างไรบ้าง ความสัมพันธ์ตอนนี้นิ่งมากๆสี่ถ้วยนะคะสี่เออสี่ดาบสี่ดาบค่อนข้างนิ่ง ความสัมพันธ์รู้สึกว่ามันมีปัญหานะจ๊ะ ขอดูสิคะว่าปัญหาในความสัมพันธ์นี้คืออะไร ปัญหาคืออะไรคะไพ่ขึ้นมาว่าสิบไม้เครียดทำไมคุยแล้วเครียดคะ ขอดูสิคะว่าความสัมพันธ์นี้คุยแล้วเครียด จึงทำให้นิ่งเนาะ สาเหตุที่เครียดเพราะอะไรไพ่ขึ้นสิบถ้วยสิบถ้วยอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งคุณหรือเขาค่ะ ไพ่ขึ้นเป็นไพ่ครอบครัว อาจจะมีคนของตัวเอง อาจจะมีครอบครัวแล้วก็ได้ในความสัมพันธ์นี้ และในความสัมพันธ์นี้ไพ่ขึ้นสี่ดาบจึงทำให้นิ่งจึงทำให้เงียบนะคะอ่ะแล้วเราเป็นฝ่ายไหนคะแม่เพลินถามให้ ขอดูตัวเราซิเราเป็นฝ่ายไหนเนี่ยแม่เพลินว่าตัวเราเป็นฝ่ายที่อยากจบก็ได้ หรือตัวเราเป็นฝ่ายรู้สึกว่าทนกับความสัมพันธ์นี้มานานแล้ว น่าจะเป็นเบอร์หนึ่งเราน่าจะเป็นตัวจริงหรือเปล่าคะแม่เพลินขอดูค่ะว่าตัวเราเป็นของเราเป็นตัวจริงไหมอ่ะตามนี้แล้วกันนะแม่เพลินว่าในฝั่งเราเป็นตัวจริงนะคะ แต่อาจจะสลับข้างก็ได้ และในความสัมพันธ์นี้นะคะ เราเป็นตัวจริงนะคะเขามีเราแล้วแต่เขาไปมีคนใหม่ใช่หรือไม่แอบถามเนาะเราเขามีเราแล้วแล้วเขาไปมีคนใหม่ใช่ไหมคะไพ่ขึ้นแฮงแมนเครียดมากแม่เพลินว่าเป็นแบบนั้นแหละอ่ะเราเข้าเรื่องเรามาถามว่าแล้วเขาจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ ขอดูแล้วกันฮะตัวเขาคิดอย่างไรกับเรื่องราวนี้ค่ะไพ่บอกว่า The Moon เครียดเหมือนกันทำไมจะไม่เครียดเครียดค่ะ เครียดเพราะอะไรอะถามซิในเมื่อไปมีใหม่แล้วเครียดอะไรจ้าไพ่ขึ้น The Emperor ด้วยความรับผิดชอบ ต้องรับผิดชอบทั้งสองฝ่ายเอาแล้วตัวเราล่ะคะแล้วเขาคิดยังไงเขารู้สึกยังไงกับตัวเราบ้างไพ่ขึ้นมาห้าไม้ห้าไม้มองว่าช่วงนี้เรากับเขาทะเลาะกันบ่อยนะคะและไม่ค่อยลงรอยกันอาจจะมีโมหะมีอารมณ์ใส่กันนะแอบไปดูฝั่งนู้นละกันฝั่งนู้นกับเขาเป็นอย่างไรบ้างไม่เพิ่นว่าฝั่งนู้นก็ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันดังนั้นตอนนี้เขาเหนื่อยมากๆเลยเนาะแน่นอนละค่ะทำไมจะต้องเหนื่อยเพราะว่าเขาสร้างเรื่องไว้ถามว่าเขาจะจัดการอย่างไรกับเรื่องราวความสัมพันธ์นี้ไพ่เดอะซันถ้ามีลูกแม่เพิ่นว่าเดอะซันใครมีลูกคะถ้าเรามีลูกอ่าไพ่บอกว่านะคะเขาถามว่าจะจัดการไหมความสัมพันธ์นี้เขายังไม่ยังไม่อะไรไพ่ The High Priestess เนี่ยยังคงความสัมพันธ์ตรงนี้อยู่ดังนั้นไพ่ถึงขึ้นสี่ดาบตั้งแต่แรกดังนั้นความสัมพันธ์นี้ยังคงเป็นแบบนี้อยู่ยังไม่จัดการอะไรทั้งสิ้นตอนนี้ขึ้นอยู่กับตัวเราแล้วค่ะว่าจะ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 จัดการอย่างไรกับเรื่องราวนี้ถ้าเขาไม่จัดการเพราะฉะนั้นลองจัดลองดูซิว่าคิดจะทำอย่างไรดีนะคะนะอย่าไปเครียดอย่าไปคิดมากนะคะ